นายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดคลินิกกัญชาทางการแพทย์โดยมีนายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้การต้อนรับพร้อมด้วยนางสุริยาธรรมรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการคณะแพทย์พยาบาลร่วมในพิธีเปิดณห้องตรวจสุขภาพครบวงจรชั้นหนึ่งอาคารแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ทั้งนี้แพทย์หญิงสุริยาธรรมรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพชรบูรณ์บอกว่าโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นั้นมีความพร้อมในการเปิดให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อการดูแลรักษาผู้ป่วยให้ผู้ป่วยนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและยังเป็นทางเลือกให้กับผู้ป่วยสามารถใช้สารสกัดจากกัญชาได้อย่างปลอดภัยซึ่งกลุ่มเป้าหมายผู้ป่วยที่จะให้บริการประกอบด้วย3กลุ่มโรคซึ่งได้แก่ผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดและมีการคลื่นไส้อาเจียนใช้บรรเทาอาการปวดในผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายและใช้ในการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองซึ่งได้รับการสนับสนุนการจัดสรรเวชภัณฑ์น้ำมันกัญชาผ่านทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในรูปแบบของ THC ขนาด 5 มิลลิลิตรจำนวน 200 ขวดโดยเปิดให้บริการในวันศุกร์แรกของเดือนเวลา 13 น.ถึง 16 น.ณ ห้องตรวจสุขภาพครบวงจรชั้น 1 อาคารแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ด้านนายแพทย์พิสิทธิ์ศรีประเสริฐรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจากการแก้ไขพรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่ 7 พ.ศ. 2562 ได้กำหนดให้ยาเสพติดประเภท 5 คือกัญชาทางการแพทย์และการศึกษาวิจัยซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้นโยบายขับเคลื่อนเร่งด่วนในเรื่องกัญชาเป็นข้อแรกเพราะเห็นปัญหาในเรื่องของการเข้าถึงบริโภคโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีความทุกข์ทรมานจากการเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายและเป็นมะเร็งและโรคต่างๆที่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์อยู่แล้วให้เข้าถึงบริการได้ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขขยายคลินิกกัญชาไปในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปแล้วมี2แบบคือเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์แผนปัจจุบันกับคลินิกทางการแพทย์แผนไทยโดยการแพทย์แผนไทยนั้นจะอยู่ในโรงพยาบาลชุมชนประมาณ 80-90 แห่งส่วนโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนั้นยังไม่ได้เปิดทั้งหมดจะดูตามความพร้อมเพราะการส่งการผลิตยานั้นยังทำได้ไม่มากซึ่งการใช้กัญชานั้นจะมีเงื่อนไขการใช้ ทางการแพทย์และจะผลิตมากขึ้นเรื่อยๆต้องมีการคัดกรองเพราะให้แล้วต้องให้ต่อเนื่องจนกระทั่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเพราะส่วนใหญ่จะลดอาการปวดลดอาการกังวลลดอาการคลื่นไส้อาเจียนทานอาหารไม่ได้ในผู้ป่วยระยะสุดท้ายและผู้ป่วยเป็นมะเร็งต้องให้เคมีบำบัดทำให้มีสุขภาพชีวิตที่ดีในส่วนเรื่องของการปลูกนั้นประชาชนทั่วไปนั้นยังไม่สามารถปลูกได้เนื่องจากมีข้อจำกัดหลายอย่างกัญชาเป็นพืชที่มีคุณสมบัติพิเศษดูดซับสารและธาตุในดินได้ดีมากถ้าดินเตรียมไม่พร้อมจะมีสารปนเปื้อนเข้ามาการปลูกกัญชาทางการแพทย์ต้องดูแลคุณภาพตรงนี้เป็นอย่างมากทั้งนี้ในการใช้กัญชาในการรักษาแพทย์ที่ใช้จะต้องผ่านหลักสูตรการอบรมทุกคนนอกจากนี้ยังรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆจะต้องได้รับการอบรมให้ความรู้เช่นเดียวกัน
บูรณ์ได้เปิดคลินิก กัญชาทางการแพทย์ก็ถือเป็นการวิจัยชนิดหนึ่งนะซึ่งองค์ความรู้ในเรื่องการรักษา นะครับทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหม่ นะสำหรับวงการแพทย์ไทยเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการ เรียนรู้นะครับโดยการให้การรักษาในข้อบ่งชี้ที่มีการ เอามาใช้ในการบำบัดนะครับใน3กลุ่มโรคที่ทางผู้อำนวยการได้นำเรียนเมื่อกี้เนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนที่มีความทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสุดท้ายของชีวิตนะเป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคที่เกิดจากโรคต่างๆใน palliative care คือการดูแลในช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับแล้วก็โรคอื่นๆซึ่งจะมีการติดตามต่อไปนะครับ ในเรื่องการดำเนินการนี้ก็จะมี การดำเนินงานภายใต้การควบคุมกำกับนะจากทางกระทรวงโดยอย.ก็จะมีบทบาทในการอนุญาตในการผลิตนะครับแล้วก็ทางพื้นที่ก็นำมาเรื่องการบำบัดและการใช้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยเรามองในแง่ของ ประโยชน์คือประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรประชาชนนี้ได้ประโยชน์ในเรื่องของความทุกข์ทรมานนะครับโดยเฉพาะการเป็นมะเร็งนะครับในการรักษาระยะสุดท้ายของหลายโรคนะครับซึ่งมีความทุกข์มากเมื่อได้รับยาที่เรียกว่ากัญชาหรือสารสกัดกัญชาทางการแพทย์นะก็จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ จากการที่ ท่าน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยได้ให้นโยบายในการขับเคลื่อนว่า เรื่องต่างๆเนี่ยนะครับที่ดำเนินนโยบายเร่งด่วนเป็นข้อแรกเลยก็คือกัญชาทางการแพทย์มาขับเคลื่อนเพราะว่ สิ่งต่างๆเนี่ยได้เห็นปัญหาในระบบเรื่องการเข้าถึงบริการโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีความทุกข์มากในการเป็นป่วยระยะสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งนะครับและโรคต่างๆที่มีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์อยู่แล้วสามารถให้เข้าถึงบริการได้ ครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็กำหนดเป็นระบบบริการ นะที่ทางการแพทย์เราเรียกว่าเป็น service plan ระบบบริการในการใช้กัญชาทางการแพทย์โดยรอบแรกก็จะเป็นโรงพยาบาลใหญ่นะครับในโรงพยาบาลทั้งหมดนะคือโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่มีการให้บริการนะครับต่อไปจะขยายลงไปถึงโรงพยาบาลระดับโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลชุมชนนะครับ และการให้บริการก็จะมีทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์ทางเลือกซึ่งการใช้ในทางการแพทย์เราจะมีการเตรียมความพร้อมนะครับโดยแพทย์ทุกคนที่ใช้ก็ผ่านการอบรม จากหลักสูตรกรมการแพทย์นะครับก็มีเภสัชแล้วก็มี พยาบาลแล้วก็ นักต่อไปก็จะเป็น นักวิชาการสาธารณสุขและบุคลากรอื่นๆทางการแพทย์จะมีการอบรมและให้ความรู้และนำไปสู่การให้บริการต่อไปนะครับ